เจริญพรอาตมาพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีประธานกองบุญพระภิกษุอาพาธในวันนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมสวัสดีพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกๆรูป กองบุญพระภิกษุอาพาธของคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาครบห้าปีซึ่งปัจจุบันมีพระภิกษุสงฆ์ที่เข้าสมัครเป็นสมาชิกกองบุญพระภิกษุอาพาธของจังหวัดจันทบุรีเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด รูปซึ่งในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรเนี่ยประมาณ สองพัน รูปดังนั้นก็ขอเชิญชวนทุกๆรูปที่ยังไม่ได้สมัครเข้าสมัครเป็นสมาชิกกองบุญพระภิกษุอาพาธเพื่อกองบุญจะได้ดูแลเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาเข้านอนรักษาตัวในโรงพยาบาลหรืออุบัติเหตุหรือแม้แต่ป่วยหนักจนกระทั่งป่วยติดเตียงทางกองบุญก็จะดูแลเป็นสวัสดิการกับผู้ป่วยซึ่งเป็นสมาชิกกองบุญเนี่ยทุกๆรูป สรุปการทำงานของกองบุญของเราเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยว่าเราได้ดูแลพระที่เป็นสมาชิก หนึ่งพันสองร้อย กว่ารูปเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยกี่รูปนอนติดเตียงกี่รูปอุบัติเหตุกี่รูปแล้วก็มรณภาพกี่รูปซึ่งค่าใช้จ่ายที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า กองบุญเราก็ดูแลพระที่ติดเชื้อโควิดด้วยก็จะจ่ายให้รูปละ หนึ่งหมื่น บาทจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีพระที่เป็นสมาชิกเนี่ยติดโควิดร้อยรูปซึ่งจ่ายไปเป็นเงินหนึ่งล้านบาทเพราะนั้นปีนี้กองบุญที่จ่ายไปทั้งหมดเนี่ยเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกที่เจ็บไข้ได้ป่วยสองล้านเก้าแสนกว่าบาทถือว่าเยอะมากได้ดูแลพระเจ็บไข้ได้ป่วยดังนั้นท่านใดที่ยังไม่สมัครก็ขอนิมนต์ให้เข้าสมัครเป็นสมาชิกกองบุญเพื่อที่กองบุญเราจะได้ดูแลด้านสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเป็นนโยบายของคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีและก็ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่าพระเราเนี่ยไม่มีพ่อไม่มีแม่บวชเข้ามาแล้วในพระศาสนาเนี่ยเราต้องดูแลกันเองเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะไปหวังพึ่งคนอื่นแต่ละคนก็มีภาระหน้าที่กันทั้งนั้นดังนั้นเราต้องดูแลกันเองแล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมที่มีความประสงค์หรือมีจิตที่เป็นกุศลที่อยากทำบุญกับพระภิกษุที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่อาพาธเนี่ยอยากจะร่วมบริจาคเข้ากองบุญพระภิกษุอาพาธก็สามารถที่จะบริจาคเข้าได้ทำบุญวันเกิดก็ดีถ้าเราอยากจะทำบุญและอุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับก็สามารถบริจาคเข้ากองบุญพระภิกษุอาพาธนี้ได้ตามเลขบัญชีที่ปรากฏบัญชีกองบุญพระภิกษุอาพาธจังหวัดจันทบุรีก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านพระพุทธเจ้าตรัสโยโขภิกเวมังอุปัตเหยะโส คิลานังอุปัฏฐเหยะแปลว่าผู้ใดต้องการที่จะดูแลเราตถาคตขอผู้นั้นจงดูแลภิกษุที่เจ็บไข้ได้ป่วยภิกษุอาพาธถือว่าได้ดูแลเราดังนั้นก็ญาติโยมท่านใดอยากจะได้บุญเยอะเหมือนกับได้อุปถากได้ดูแลพระพุทธเจ้าก็ขอให้ดูแลพระภิกษุไข้ภิกษุอาพาธได้อานิสงส์การทำบุญนี้จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้หรือแม้ว่าในยามที่เกิดโรคระบาดเราก็จะสามารถรอดพ้นจากการที่จะเป็นโรคระบาดกับเขาได้ขอเจริญพรจ้ะ